คิม จองอึนควงลูกสาวร่วมงานวันสถาปนากองทัพ นายคิม จองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือและนางรีซอลจูภริยาและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำซึ่งจัดโดยกองทัพประชาชนเกาหลีหรือ KPA เนื่องในโอกาสครบรอบ 75 ปีแห่งการสถาปนา KPA เมื่อคืนวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่ทั้งคู่ได้นำลูกสาวคนกลางคิมจูแอวัย 9 ขวบ เข้าร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้ด้วย ขณะที่สำนักข่าวกลางเกาหลีหรือว่า KCNA รายงานโดยใช้คำเรียกแทนเด็กหญิงว่าบุตรสาวอันเป็นที่เคารพ และการได้เข้าร่วมงานเลี้ยงของกองทัพ คือหนึ่งในความฝันของเธอซึ่งกลายเป็นจริงในที่สุดค่ะ ด้านเลฟเอริกอิสลีรองศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาในเกาหลีใต้ กล่าวว่าในประเทศที่ตระกูลคิมและกองทัพล้วนมีอำนาจ การปรากฏตัวของเด็กหญิงในงานสำคัญดังกล่าวนี้ ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ขณะที่นักวิเคราะห์คนอื่นๆ มองว่าผู้นำคิมได้เลือกตัวผู้สืบทอดตำแหน่งของเขาแล้ว เป็นข้อยืนยันการคาดเดาที่มีมาตั้งแต่ที่เด็กหญิงปรากฏตัวครั้งแรก ในการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ICBM กับพ่อของเธอเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ